ก่อนมาเรียนให้คะแนนตัวเองแค่ ห้า คะแนนค่ะ อาจารย์ก็ให้ความรู้เพิ่มเติมได้เยอะมาก พูดได้ว่า สิบ เท่าได้เลย ให้ เก้า ค่ะ
ก่อนมาค่ะถ้าคะแนนเต็มสิบก็น่าจะประมาณห้าก็คือเราจะรู้ในข้อกฎหมายทั่วไปพอมาก็มีอาจารย์ที่มาแนะนำว่ากฎหมายแรงงานอย่างนี้สามารถใช้ได้ยังไงน่าจะถือว่าประมาณ แปดถึงเก้า เลย
ก่อนมาเรียนก็มีความรู้ในระดับหนึ่งประมาณ หกเจ็ด ได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับก็ประมาณ แปดเก้า ครับ
ก่อนมาเรียนให้คะแนนตัวเองแค่ ห้า คะแนนค่ะ อาจารย์ก็ให้ความรู้เพิ่มเติมได้เยอะมาก พูดได้ว่า สิบ เท่าได้เลย ให้ เก้า ค่ะ ท่านวิทยากรนะคะ ก็คือให้ทุกคนอะถามคำถามที่ทุกคนสงสัยได้
ก่อนมาค่ะถ้าคะแนนเต็มสิบก็น่าจะประมาณห้าก็คือเราจะรู้ในข้อกฎหมายทั่วไปที่แบบพนักงานต่างๆรู้พอมาก็มีอาจารย์ที่มาแนะนำว่ากฎหมายแรงงานอย่างนี้สามารถใช้ได้ยังไงหรือว่านำไปปรับใช้ในโรงงานได้ยังไงน่าจะถือว่าประมาณ แปดถึงเก้า เลยค่ะเพราะมีข้อกฎหมายบางอย่างที่ตอนแรกเราอาจจะรู้แต่ว่าเราอาจจะมีวิธีการใช้ที่ไม่ถูกต้องหรือว่ามีการนำไปปรับใช้ที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนมาเรียนก็มีความรู้ในระดับหนึ่งประมาณ หกเจ็ด เพราะว่าอยู่ในในของส่วนฝ่ายกฎหมายนะครับได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับก็ประมาณ แปดเก้า ครับเหมือนทบทวนทางกฎหมายแรงงานของทางฝั่งเอกชนเพิ่มมากขึ้นครับ
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์